โอ้ย จั่งใดเหล็ก เขางามกะ
โอ้ ไปไหนมาไหนป๋าสี
มาแต่บึงโขงหลวง
โอ้ ไปเที่ยวบึงโขงหลวงมาบ่
เออ ไปเที่ยวบึงโขงหลวง
โอ้ เป็นจั่งใดล่ะ ม่วนบ่
โอ้ย คนบ่ค่อยหลายปานใด
แม่นบ่
แต่งก็มีผู้ไปเที่ยวคือเก่า บ้านเฮามันที่ท่องเที่ยวเนาะ
บ่ มีผู้สาว ผู้สาวหลายเด้เนาะ
เออ เว้าพื้นผู้สาวเนาะ
บ่ โอ้โห
มีนางหนึ่งงามงาม
พุ้นน่ะ
เสื้อขาวเนาะ
เออ
ขาสั้น
ใส่ขาสั้นอีกโอ้ย
เออ ลงน้ำมาแบบเห็น เฮาเราไปยืนจ้องอยู่แต่
เออ
มันก็มายืนกระบิดกระเบี้ยนอยู่จั่งซี้
เฮ้ย แปลว่ามันมักเจ้าได้หั่นน่ะ เขินเจ้าได้หั่นน่ะ
เขาก็วางซั่นแหละ เข้าใจจั่งซั่น
เออ
คือกูคักปานนั้นบ่
เออ
บัดนี้ย่างมาหาเฮาแล้ววะ
เออ เออ เพิ่นเขินแล้วนะ
มันถามเฮาก่อนเลย
โอ้โห ผู้หญิงถามก่อนเลย เออ ถามมาเลย
ถามเลยว่า อัน พ่อใหญ่
เออ
ห้องน้ำไปทางใด
ส่ำนี้ก็มาขี้คุยให้ฟังเนาะ พ่อใหญ่สี เฮ้ย